ส่วนที่ขอนแก่นคุณผู้ชมครับชาวบ้านนี่หวาดผวาเลยมีชายคนหนึ่งนะเขาฉายาว่าเคราหนองค้าเพราะว่าเขาจะมีเคราอยู่นะจริงๆแล้วชาวบ้านบอกว่าถ้าเกิดไม่เมาเนี่ยก็ดูปกติดีแต่เวลาเมาทีไรนะครับหาเรื่องไปทั่วแล้วนี่ฮะถือมีดมานะเห็นคนแก่คนหนึ่งคุณผู้ชมเห็นไหมฮะคนแก่เนี่ยนั่งอยู่ที่หน้าร้านขายของชำในคราวนี้ก็เดินมาถือมีดมาขู่เอาเงินจากคนแก่ฮะแล้วมีดในมือเนี่ยเป็นมีดพระยาวสามสิบเซนนะครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยมีรายงานว่าในคราวนะยังเอามีดเนี่ยวิ่งไล่ทำร้ายชาวบ้านคนอื่นที่ขี่รถผ่านไปผ่านมาอีกครับนักข่าวลงพื้นที่ไปเลยครับไปที่ร้านค้าสหกรณ์จุดเกิดเหตุนะฮะไปเจอกับคนดูแลร้านบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเมื่อกี้เกิดขึ้นหกโมงเย็นวันที่ยี่สิบสองพฤศจิกายนครับ ชายสูงวัยที่นั่งอยู่หน้าร้านชื่อตาโอนะ ตาโอเนี่ยแกนั่งอยู่ตรงนั้นพอดีจังหวะเดียวกันกับที่ในคราวขี่รถมาจะซื้อเหล้าขาวในคราวเห็นคุณตานั่งอยู่ก็เลยไปข่มขู่นะจนคุณตาเนี่ยต้องควักเงินให้ไม่รู้ว่ามาแล้วไม่มีตังค์หรือเปล่าอยากซื้อเหล้าแต่ไม่มีเงินก็เลยขอจากคุณตานะอันนี้อาจจะไม่เรียกขอนะเรียกขู่นะฮะในคราวนี้ชาวบ้านบอกรู้จักดีเลยเป็นคนขี้เมาพอเมาก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ก่อกวนคนในหมู่บ้านมักจะซื้อเหล้าซื้อน้ำมันเติมในรถซื้อของในสหกรณ์ซื้อแบบไม่จ่ายเงินเอ๊ะแบบนี้ไม่เรียกซื้อนะเรียกดอยเรียกขโมยหรือเปล่าแล้วทำยังไงล่ะทางร้านไปหักเงินปันผลจากทางครอบครัวในคราวเอานะฮะและที่สำคัญก่อนหน้านี้ประวัตินายคนนี้ไม่ธรรมดาคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
เคยทำร้ายร่างกายพี่ชายแท้ๆจนพี่ชายบาดเจ็บสาหัสมาแล้วเคยเอาปืนยาวไทยประดิษฐ์ข่มขู่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาแล้วด้วยอีกฟังกันหน่อยครับ
ปืนแก๊ปนั่นมีลูกบ่มีลูกเราก็บ่รู้ แต่ว่าก็ถือว่ามันเป็นอาวุธเนาะ ถึงมันสิบ่ยิงมันสูนมามันฟาดก็ได้แม่นบ่ลางมื้อมาบ่มีอาวุธจั่งซี้ก็มาขู่เอาน้ำมันเอาขนมจั่งซี้ เราก็จำเป็นต้องให้เพราะว่าเราอยู่คนเดียวเราย้าน
นี่ฮะขณะที่ผู้ใหญ่บ้านหนองค้าครับผู้ใหญ่ทองลีบอกว่าในคราวเนี่ยเขาอาศัยอยู่กับแม่และพี่ชายนะไม่ได้ทำงานทำการอะไรแต่ปกติถ้าในคราวไม่ดื่มเหล้านี่เป็นคนสุภาพ
ค่ะ
เรียบร้อยเลยแหละแต่พอเหล้าเข้าปากคุณผู้ชมฮะเหล้าเปลี่ยนนิสัยน้ำเปลี่ยนนิสัยพฤติกรรมเปลี่ยนเลยครับแล้วที่น่ากลัวคือในคราวเนี่ยชอบพกมีดติดตัวตลอดเวลาล่าสุดเอาวงจรปิดไปแจ้งความแล้วนะแต่จนถึงตอนนี้คราวก็ยังลอยนวลตำรวจก็ยังไม่ได้มาจับนะฮะส่วนพี่ชายในคราวบอกเออจับไปเถอะจับไปบำบัดก็ยังดีคือถ้าเมาแล้วอาละวาดแบบนี้เดี๋ยวมันจะเกิดความสูญเสียมากไปกว่านี้นะครับคุณผู้ชมฮะนักข่าวลงพื้นที่ฮะ
อืม
เจอใคร เจอในคราวให้ในคราว ไอ้คราวก็ยังอยู่ฮะ
ค่ะ เออ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาที่ร้านเดิมเลยแล้วก็มาซื้อน้ำมันหนึ่งขวดเอาไปเติมกับรถมอเตอร์ไซค์ของเขาแล้วก็ขี่ออกไปท่าทางยังปกติดีอยู่แล้วก็ไม่ได้ติดเงินค่าน้ำมันนะรอบนี้มีตังมาจ่ายไม่รู้เป็นตังที่ไถคนอื่นมาหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆพฤติกรรมตอนนี้ยังไม่น่ากลัวแต่เหล้าเข้าปากเมื่อไหร่วอนคุณตำรวจนะฮะลงพื้นที่หน่อยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เออ ไม่อย่างงั้นก็ต้องไปเตือนสติในเคราแหละว่าอย่าดื่ม
อืม
เพราะดื่มแล้วเธอเป็นอีกคนนึงเออมันอันตรายทั้งกับตัวเองแล้วก็คนอื่นนะคะ
เออ ถูกต้องฮะ